สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเสื้อถักแบบสบายๆ แขนกุดนะ แขนกุดคอกลม แล้วก็ชายชายยาวค่ะ แล้วก็แหวก แต่แต่ว่าเห็นแล้วแบบน่ารักมากเลยค่ะ แต่ไหมที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นไหมสีสลับนะคะ เป็นไหมสีสลับ ทีนี้บุภาต้องต้องไปแก้ใหม่ <laughs> ไปแก้มือ บุภาได้ไหมพรมมาสีคล้ายๆกับของนางแบบค่ะแต่ว่าด้วยเป็นมันเป็นไหมเส้นใหญ่ เป็นไหมของที่เขาขายเอ่อ ร้านญี่ปุ่นนะคะ ที่ขายชิ้นละหกสิบบาทอะ บุภาก็ได้เสื้อตัวหนึ่งแต่ว่ามันมันสวยยังไม่พอ บุภาว่ามันมันต้องเป็นเหมือนประมาณว่า ไหม summer นะไหม summer หรือไหมเส้นเล็กกว่านั้น อันนี้เขาใช้ไหมสลับนะคะ สวยมากเลยเนาะนางแบบก็น่ารักนะ เด็กๆใส่ เนี่ยค่ะ ก็ก็อยากอยากถัก อยากถักเหมือนกันแต่ถักถักออกมาแล้วมันก็ ก็ได้ก็ใส่ได้แต่ว่ามันมันไหมก็ไม่พอด้วยนะ แล้วก็ไม่ไม่ได้สวย เป็นลายที่ไม่ได้ยากนะคะ เป็นลายง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้นางแบบน่ารักมากเลยอะ นางแบบจีนนะนางแบบจีน เป็นลายถักง่ายๆนะคะ ตัวนี้เราถักจากชายขึ้นไปได้นะคะ ถักจากชายขึ้นไป ถักขึ้นไปนะชิ้นชิ้นหน้านี่ชิ้นหน้านี่ก่อนถักไปกลับไปกลับนะคะ ชิ้นหน้าแล้วก็มาถึง ถึงระหว่างช่วงช่วงเอวในนิดเดียวนะคะ แล้วก็ เว้นวงแขนนิดนึง วงแขนนะคะเว้าเข้ามานิดเดียว เว้าเข้านิดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ถักขึ้น ถักขึ้นตรงคอเนี่ยค่ะ เราเปิดตรงเพิ่มตรงไหล่เนี่ยประมาณห้ารอบนะ ตรงไหล่เนี่ยขึ้นไปห้ารอบ แล้วพอเราถักขอบมันก็จะเป็นคอประมาณคอกลมพอดีค่ะ คอกลมนะ ลายนี้มันจะเป็นลายที่ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นไหมสลับค่ะ คือเหมือนเหมือนมีหลายสีในเส้นเดียวอ่ะ มีหลายสีในเส้นเดียวนะ เดี๋ยวตัวลายเนี่ยบุภาจะมาขึ้นลายให้ดูแบบคร่าวๆนะ ให้ท่านผู้ชมดูแบบก่อน คือลายนี้เป็นลายถักธรรมดานะคะ ลายถักธรรมดา แต่ให้ไปใช้ไหมสีสลับเอานะ ไหมสีสลับ เดี๋ยวดูตัวเสื้อที่บุภาถักมานะ อันนี้จะเป็นไหมพรมเส้นค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ เส้นใหญ่ ให้ดูเส้น พอดีไปเจอไปเจอไปเจอที่ ร้านเอ็กที่ขายของญี่ปุ่นนะคะหกสิบบาท หกสิบบาทนะ เนี่ยไหมมันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีสลับแบบนี้ แต่ไหมมันเส้นใหญ่ นี่นะ ไหมมันเส้นใหญ่ ถามว่า ก็ได้ไหม ก็ได้อยู่ <laughs> ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันมันเส้นใหญ่ค่ะ อันนี้ต้องใส่แบบเป็นภาพรวมดู อันนี้ อันนี้บุภาถักเสร็จนะ ใช้เวลาสองวัน สองวัน มันถักด้วยด้วยที่มันเส้นใหญ่นะ อันนี้รีดแล้วค่ะ รีดแล้ว ถ้าไม่รีดมันไหมพรมมันจะฟูๆนะ มันจะฟูๆ ก็ออกจะเป็นขนนิดนึงนะ ด้วยไหมเนี่ยค่ะ เป็นขนนิดนึง เนี่ย ให้หาไหมที่เป็นสีสลับแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นไหม summer ก็ได้บุผาเห็นมีอยู่นะ ของวีนัสก็มีอยู่นะ ที่เป็นสีบุผาว่าจะไปจะไปดูอยู่ คือจะถักซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะอันนี้ อันนี้คือคือถามว่าชอบ ชอบแบบของนางแบบอะ นี่นะคะ แต่ของบุผาตัวตัวเนี้ยบุผาทำทำจากคอลงมานะทำมีแขน เนี่ยค่ะ แขนประมาณเลยมาที่เดียวเพราะบุผามีปัญหาเรื่องแขนเรื่องเรื่องแขนเป็นแผลเป็นค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำแขนกุดนะ อันอันนี้ก็ ก็คือไหมด้วยไหมมันเส้นใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอใส่เป็นภาพรวมบุผาถ่ายมาให้ดูแล้วกัน อันนี้นะคะ ตอนนี้บุผาถักจากคอลงมานะ ถักจากคอลงมา ก็คือมาเพิ่มตรงไหล่ เพิ่มตรงไหล่ก็เป็นร่องอยู่ แต่ถ้าจะให้สวยก็คือถักจากชายขึ้นไปนะ ถักจากชายขึ้นไป ส่วนชาย ชายเสื้อค่ะ ด้วยไหมมันหมดพอดี บุผาก็เลยทำเป็นชายด้านหลังในยาวหน่อย ด้านหน้าสั้นหน่อย มันจะมีเสื้อแบบตัวหนึ่งของยูนิโคอะค่ะ เสื้อยืดของยูนิโคอะเขาจะ เขาจะชายเนี่ย เอ่อ คือชายเหมือนว่าไม่ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะ ด้านหลังยาว ด้านหน้าสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัวลายเดี๋ยวบุผามาขึ้นให้ดูหน่อยนึงนะ ตัวลายมันเนาะ คือลายนี้ถักไม่ยากนะ ถักไม่ยาก เป็นลายที่ถักง่ายมาก แล้วก็เพียงแต่ว่า หาไหมที่มันสีตรงเนาะ แล้วก็เอาสีขาวมา มาทับ แต่บุผาเห็นแล้วน่ารักอะ เสื้อตัวเนี้ย พอเราขึ้นโซ่นะคะ เวลาขึ้นโซ่นะ เพราะอันนี้เรา เราถักชิ้นหน้าก่อนใช่ไหมคะ ถักชิ้นหน้า ถักไปกลับอะค่ะ เราก็วัดว่าเอาว่าจะตัวประมาณไหน แต่ว่าตัวมันหลวมๆนะ ตัวหลวมๆก็คือโซ่จะยาวหน่อย ตัวหลวมๆ อันนี้บุผาถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เวลาทำนะคะ ให้ให้ท่านผู้ชมทำจากชายขึ้นนะ แล้วไปเว้นตรงตรงตรง ตรงแขน ของบุผานี่ทำจากคอลงมา บุผาว่ามัน ด้วยไหมเส้นใหญ่มันยังไม่สวย เวลาขึ้นนะคะ เราจะขึ้นตรงมุมอย่างนี้เลยก็ได้ ขึ้นไปสามโซ่นะคะ สามโซ่ปักลงมา ถ้าเป็นไหม summer ให้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงสองจังหวะแบบนี้นะคะ นี่นะ หนึ่งครั้งสองจังหวะนะ ทำหลักอะค่ะ ทำหลัก แล้วก็ โซ่เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมจะเอา ของบุผาเนี่ย ใช้หนึ่งโซ่ ด้วยมันไหม ไหมเส้นใหญ่ใช่ไหม ถ้าไหมเส้นเล็กก็ใช้สองโซ่ก็ได้ค่ะ สองโซ่นะ ก็เว้น เว้นตรงนี้สองมาปักโซ่ที่สาม อันนี้จุดเริ่มนะ จุดเริ่ม สองโซ่ เว้นสองโซ่ค่ะ มาตรงโซ่ที่สามนะ โซ่ที่สาม ตรงพันหัวเข็มเนี่ย ใช้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ อันนี้เว้นหนึ่งโซ่ แต่อันนี้บุพาไหมมันเส้นใหญ่นะ บุพาพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงเลยนะ แล้วก็สองโซ่ อย่างเงี้ยค่ะ ปักโซ่ที่สามนะ ปักโซ่ที่สาม ถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ค่ะ จะใช้สองโซ่สามโซ่ก็ได้นะ อยู่ที่ความเหมาะสมนะ อยู่ที่ความเหมาะสม นี่นะ เวลาอัดอัดคลิปก็จะแพ้อากาศ <laughs> คัดจมูก นี่นะคะ แล้วก็เว้นสองโซ่ สองโซ่ เว้นสอง สองโซ่บน สองโซ่ล่างค่ะ สองโซ่บน สองโซ่ล่างนะ สองโซ่ นี่นะ ปักลงโซ่ที่สาม มันจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ค่ะ เว้นหนึ่งโซ่นะ พอรอบต่อไป รอบต่อไปนะ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนิดนึง สาม สามโซ่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วอันนี้ใช้สองโซ่ค่ะ ใช้สองโซ่นะ ถ้าเกิดว่าสองโซ่ มัน มันสั้นไปใช้สามโซ่ก็ได้ ถ้าท่านผู้ชมใช้ไหมเส้นเล็กนะ นี่นะคะ นี่ แต่อันนี้บุพาใช้สองโซ่นะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วหนึ่งโซ่ ลายไม่มีอะไรเลยค่ะ ลายมันง่ายนะ ลายมันง่าย แต่ให้หาไหมสวยๆนะ หาไหมสวยๆ มาถัก แล้วก็ทำขอบสีขาว เนี่ยไหม ไหมสลับสีแบบนี้มันมี มันมีอยู่ บุพาเห็นอยู่ <laughs> ไหมซัมเมอร์นะ แต่ทีนี้ไม่ได้ไปร้านนั้น เห็นอยู่แต่ไม่เคยคิดจะถัก มาเจอแบบเสื้อ นี่นะ ขอบเราก็ขึ้นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นขอบนะ เนี่ย เราก็ถักไปอย่างนี้ อันนี้สองโซ่ใช่ไหมคะ เกี่ยว เนี่ย ถักสลับกันไปกันมา อันนี้ไหมพรมมันก็จะดู มันจะดูเส้นใหญ่ คือมันจะดูห่างนะ แต่ว่ามันใส่ซับใน แต่มันดู มัน มันไม่พิ้วนะ มันไม่เหมือนไหมซัมเมอร์นะ ไหมซัมเมอร์พอเรารีดอ่ะ มันจะมีน้ำหนัก มันจะดูพิ้วกว่า ส่วนไหมพรมมันจะดูเบาๆอ่ะ ดูเบาๆ มันจะดูฟูๆ นี่นะคะ เนี่ยลายมีแค่นี้เอง ลายนะ ถักกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยลายมีแค่นี้เอง อันนี้วิธีถักลายเสื้อตัวนี้นะ วิธีถักลาย หาไหมที่เป็นหลายๆสีแบบนี้ค่ะ มีขายนะ มีขาย อืม เนี่ยนางแบบน่ารักมากเลยอะ <laughs> ชอบนางแบบมากเลย ดูสิ น่ารัก คือถ้าท่านผู้ชมทำให้ลูกหลานไม่ใช้ก็ได้นะ เนี่ยเขาน่ารักมากนะ มันเป็นเสื้อแบบใส่สบายๆ ถักง่ายๆอ่ะ ถักง่ายๆ แล้วก็ถักขอบสีขาวนะ ถักขอบสีขาว หาไหมสีขาวมาตัด มันมีอยู่นะไหม ไหมอย่างเงี้ยค่ะ มี น่าจะมีขายอยู่ทาง ทาง Lazada ทางอะไรก็มีขายอยู่นะ อืม ลองสั่งมาทำกันดู แต่ว่าของบุภาเสื้อตัวที่บุภาถักใช้ไหมแปดม้วนนะ แปดม้วน ม้วนละหกสิบบาท ก็ ก็เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าไหมมันนิดเดียวอะ ไหมแพงเป็นไหมของญี่ปุ่นค่ะ แต่ไหมบ้านเรา ถ้าไหมซัมเมอร์ของ วีนัสอะ มันก็ม้วนหนึ่ง เอาตีซะหกสิบห้าอะ เอาอย่างเขาขายแพงสุดนะ ก็ใช้สัก สามม้วนก็อยู่แหละ เพราะชาย อันนี้เขาทำชายยาวนะ ชายยาวหลวมๆนะ ชายยาวหลวมๆ สามม้วนแล้วก็สีขาวสักม้วนหนึ่ง เออ เป็นสี่ ส่วนใหญ่เวลาบุภาซื้อใหม่นะ บุภาจะซื้อสี่ม้วนนะ เพราะบางทีมัน มัน มันขาดเหลือบางทีเราอยากจะทำแขนยาวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าซื้อมาไม่ครบสีนะ พอไปดูอีกครั้งหนึ่งที่ร้านนั้นไม่มีละ แล้วสีก็คนละล็อตเงี้ย ไม่ ไม่ค่อยได้ตรง บางทีถักค้างๆคาๆเพราะไหมเขาหมด อืม เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมลองทำดูนะลายเนี้ย คือดูแล้วแบบน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ความยาวเห็นไหม ครึ่งขานะ ความยาวครึ่งขา ครึ่งขาเราอ่ะ เนี่ย ต้อง ต้องให้ ให้มันยาวหน่อยนะ ให้มันยาวหน่อย เป็นเสื้อลำลองแบบใส่สบายๆอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมก็ลอง ก็ลองทำกันดูเนาะ เดี๋ยวบุภาจะหาใหม่มา หาไหมอีกไหมมาแก้ตัวอยู่ <laughs> มาแก้ตัว คือ คือดูแล้วแบบชอบอะ ชอบเสื้อตัวนี้มากอะ ชอบเนาะ แล้วถักได้ไว เป็น เป็นสีสลับอย่างเงี้ยค่ะ ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งนะ ลองทำกันดูค่ะ ด้วย ด้วยลายง่ายๆ แต่ใช้ไหมสีสลับนะ เพราะเรา เราเน้นที่ ที่สีไหมนะ เราไม่เน้นที่ลายเนี่ยค่ะ ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ